สถิติของการเกิดเปลวสุริยะในรอบ 3 ปีที่ผ่านมานะครับมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยทำเรื่องนี้ให้ผู้คนเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยการเปลี่ยนความถี่ของเปลวสุริยะจากภาพให้กลายเป็นเสียงให้คุณได้ฟัง เรื่องเล่าอวกาศ ในบทความนี้นะครับทาง Space.com เนี่ยเขาบอกว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยบางทีการเรียนรู้นะครับเขาอาจจะสนใจในสิ่งที่เขาได้ยินมากกว่าสิ่งที่เขาได้เห็นนะครับการทำความเข้าใจในสิ่งที่เรามองเห็นอาจจะยุ่งยากมากกว่าเรื่องบางเรื่อง ฟังเป็นเสียงอาจจะเข้าใจได้มากกว่า มันก็เลยทำให้หลายงานวิจัยครับต้องมีการดัดแปลงข้อมูลของตัวเองที่ทำสรุปออกมาแล้ว ยกตัวอย่างเหตุการณ์นี้ก็คือการสรุปเรื่องของเปลวสุริยะที่เกิดขึ้นในรอบ 3 ปีซึ่งสำนักงานอวกาศยุโรปหรือว่า ESA เนี่ยนะฮะ ได้เผยแพร่การแสดงภาพและเสียงเขาทำออกมาเป็นภาพและเสียงเลยแทนที่จะมาอธิบายเป็นข้อความนะฮะแบบที่ผมอ่านข่าวอยู่ตอนนี้นะฮะอาจจะยากกว่าแต่ผมจะอธิบายเพิ่มให้คุณดูภาพและเสียงด้วยนะครับเขาบันทึกกิจกรรมบนดวงอาทิตย์ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา โดยการดึงข้อมูลจากยานสำรวจ Solar Orbiter นะครับและการทำงานร่วมกันกับองค์การ NASA นะครับ ในวิดีโอนี้ถ้าเราดูจากภาพนะครับก็จะเห็นเป็นดวงอาทิตย์แล้วเราก็จะเห็นเป็นจุดสีน้ำเงินที่มันใหญ่ขึ้นมาวับนะการที่มีจุดสีน้ำเงินใหญ่ขึ้นมาตรงนั้นนะเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เราเข้าใจง่ายๆว่า นั่นคือเปลวสุริยะที่พวยพุ่งออกมานะครับ เปลวสุริยะแต่ละอันที่พวยพุ่งออกมานะครับ จะมีข้อความหรือตัวข้อความหรือตัวอักษร ระบุไว้ด้านล่างว่านั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันไหนนะครับนี่คือการบันทึกในตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมา บางวันอาจจะเกิดขึ้นครั้งเดียวตัวเลขก็จะเปลี่ยนบางวันอาจจะเกิดขึ้นหลายครั้งตัวเลขก็จะความถี่ก็จะแตกต่างกันไปในการสร้างวิดีโอครั้งนี้นะครับ ESA ได้รวมภาพจาก สเปกโตรมิเตอร์แล้วก็ Telescope for Imaging X-ray นะครับหรือว่าเครื่อง STIX และยังใช้เครื่องมือของ Extreme Ultraviolet Imager นะครับในการบันทึกตำแหน่งและขนาดของรังสี X ที่ปล่อยออกมาจากเปลวสุริยะ นะฮะ โดยแสดงทำกราฟิกเพิ่มให้เห็นเป็นวงกลมสีน้ำเงินเพิ่มขึ้น นะฮะ การเพิ่มขึ้นของความถี่และขนาดของเปลวสุริยะจะสัมพันธ์กับการเคลื่อนตัวของดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วง Solar Max ครับ นั่นคือจุดสูงสุดของกิจกรรม ซึ่งมันวนลูปเป็นรอบ 11 ปีนะฮะผมอ่านข่าวตั้งแต่สมัยรายการล้ำหน้าโชว์แล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจว่า ช่วง ปี 2 ปีนี้ตั้งแต่ปี 2024 ไปจนถึงปี 2026 ต้นปี นะฮะควบ 3 ปีเลย 2024 ไปปลายปี 2025 ตลอดทั้งปีและ 2026 ไปจนถึงต้นปี 2026 ช่วงคาบเวลานี้จะเป็นช่วงคาบเวลาที่ดวงอาทิตย์จะมีกิจกรรมสูงสุด ซึ่งเขาเรียกว่า Solar Max ครับ Solar Max คืออะไร กิจกรรมสูงสุดก็คือมีจุดดับบนดวงอาทิตย์เยอะที่สุด มีเปลวสุริยะพวยพุ่งออกมาในความถี่ปริมาณมากที่สุด มันจึงทำให้ ESA สนใจที่จะบันทึกเหตุการณ์นี้ในตลอด 3 ปีนี้นะครับ แล้วก็ทำออกมาเป็นข้อมูลสรุปให้เราดูนะครับว่า ช่วง Solar Max จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งเราจะสามารถนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับดวงอาทิตย์เรา แล้ววัฏจักรนี้มันวนครบรอบ 11 ปีมีครั้งหนึ่งครับ Solar Max แล้วหลังจากนี้มันก็จะอ่อนลงนะฮะกิจกรรมบนดวงอาทิตย์ก็จะอ่อนลงนะฮะแล้วก็จะวนกลับมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในทุกๆ 11 ปีนะฮะผมเคยเล่าไปแล้วว่าช่วงที่เป็น Solar Max นี่นะครับรังสีจากดวงอาทิตย์นี่จะแผ่รังสีออกมามากที่สุด ส่งผลอย่างโลกเรานะฮะหรือว่าดาวดวงไหนก็ตามที่สามารถมีปรากฏการณ์แสงเหนือได้นะครับแสงเหนือคืออะไรแสงเหนือคือรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยวิ่งมาปั๊บเนี่ยนะฮะโลกเราเนี่ยมันจะมีจุด รู2รูที่สามารถมีรังสีต่างๆวิ่งเข้ามาได้นะครับมันก็คือแกนขั้วของสนามแม่เหล็กของโลกนั่นก็คือที่ขั้วโลกเหนือแล้วก็ที่ขั้วโลกใต้นะครับ รังสีจากดวงอาทิตย์มันจะวิ่งย้อนเข้ามาในรูนั้นได้พอมาสัมผัสกับออกซิเจนนะฮะและไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศแล้วเนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนเป็นคลื่นรังสีซึ่ง แผ่ออกมาเป็นสีต่างๆบนท้องฟ้าทำให้เราเห็นเป็นแสงเหนือหรือว่าแสงใต้ได้สังเกตไหมครับใครเล่น Facebook หรือเล่นโซเชียลอยู่นะฮะตั้งแต่กลางปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ประเทศนู้นประเทศนี้โดยเฉพาะทางแถบออสเตรเลียหรือว่าทางแถบเหนือเหนือหรือแม้กระทั่งทางฝั่งอเมริกาเนี่ยบางเมืองนะครับไม่เคยมีแสงเหนือเกิดขึ้นมาก่อนเลยก็ถ่ายภาพแสงเหนือตอนกลางคืนได้บนท้องฟ้านะครับแล้วแสงเหนือมีปริมาณเข้มข้นมากๆถ้าเข้มข้นสุดๆเลยนะครับมันจะกลายเป็นสีแดงถ้าแสงเหนือมาธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีเทาๆก่อน เข้มข้นในระดับหนึ่งระดับ 2 kp 3 kp ขึ้นไปคุณจะเริ่มเห็นเป็นสีเขียวจากการถ่ายรูปแต่ตาเปล่าคุณยังเห็นอยู่ผมเคยเห็นนะครับสูงสุดเท่าที่ชีวิตผมเคยเห็นตอนไปที่ทอมโซที่ประเทศนอร์เวย์ ผมเคยเห็นที่ความเข้มระดับ 4 kp 4 kp เนี่ยเงยหน้าไปบนท้องฟ้านะครับ เห็นสีเขียวจางๆแต่ส่วนใหญ่เห็นเป็นสีเทามันเหมือนเมฆครับแต่มันพลิ้วกว่าเมฆมากมันเคลื่อนตัวเร็วกว่าเมฆแล้วมันก็เต้นระบำได้มันอย่างนี้เลยฟึ่งฟังฟึ่งฟังอย่างนี้เลยแต่พอถ่ายรูปออกมาเนี่ยเขียวอือเลยนะฮะพอมันมีความเข้มมากๆมันจะกลายเป็นสีเขียวแล้วจากสีเขียวมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าสีฟ้าออกไปทางม่วงแล้วม่วงก็ไปทางแดงถ้าเข้มสุดๆนี่คือแดง สังเกตไหมปี 2024 ที่ผ่านมาโอ้โหบางพื้นที่นี่ถ่ายออกมาท้องฟ้าเป็นสีแดงแจ๋เลยนั่นคือความเข้มข้นของรังสีจากดวงอาทิตย์ที่แผ่ออกมามันเป็นการยืนยันว่าที่เราศึกษามาตลอดช่วงนี้แหละคือช่วง Solar Max ถูกต้องแล้วใช่ไหมฮะ ในบรรดาความเป็น Solar Max เนี่ยนะฮะมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายการที่มันแผ่รังสีออกมาได้ก็เพราะว่ามีเปลวสุริยะพวยพุ่งออกมานะฮะแต่โดนเคยเห็นภาพเปลวสุริยะไหมพุ่งออกมาเสร็จปุ๊บมันโดนดูดกลับเข้าไป นั่นคือสนามความโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์นี่มีสนามความโน้มถ่วงรุนแรงมากขนาดเปลวสุริยะจึงเหมือนกับแบบระเบิดลูกใหญ่ๆมากๆที่มันแบบปึ้งผลักดันแรงดันออกมาฟู่ ลอยมาได้นิดเดียวครับโดนดูดกลับเข้าไปฟิวจับเข้าไปเลย นะฮะดูดกลับเข้าไปแล้วก็ไปอัดความร้อนสะสมกันอีกแล้วก็ระเบิดกลับมาอีกนะฮะฟิวชั่นกันแล้วฟิวชั่นกันอีก ถ้าดวงอาทิตย์เป็นนรกนี่โอ้โหเรียกว่านรกบรรลัยกันนะฮะเรียกว่าเผาผลาญกันเผาแล้วเผาอีกอะนะฮะสุดๆเลยนะฮะ ภาพที่เราเห็นนี้ก็คือ ภาพของเปลวสุริยะที่พวยพุ่งออกมาสังเกตว่าพอเวลาผ่านไปมากขึ้นมากขึ้นยิ่งเข้าใกล้ปัจจุบันมากขึ้น ไอ้สีฟ้าเนี่ยมันจะรัวถี่มากยิ่งขึ้น คนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะดูภาพอย่างเดียวอาจจะไม่เข้าใจทาง ESA ก็เลยใส่เป็นซาวประกอบเข้าไปครับเอาความถี่มาแปลงแล้วใส่ซาวประกอบเข้าไป ออกมาเป็นเพลงแบบนี้ครับผมให้คุณฟัง เป็นไงฮะ ช่วงท้ายๆมันถี่ขึ้นนะมันตึงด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 ึงปั๊ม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  แต่อันนี้ไม่ใช่เสียงจริงๆนะบนอวกาศไม่มีเสียงอันนี้คือเขามาจำลองความถี่เอาไดอะแกรมของมันทั้งหมดแล้วก็มาใส่เสียงเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันถี่ขึ้นพอฟังเป็นเสียงเนี่ยเข้าใจง่ายเลยว่ามันถี่มากขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็นี่แหละนี่คือ Solar Max นะครับเดี๋ยวเราคุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปนี้ไว้นะแล้วทำความเข้าใจเรื่อง Solar Max ไว้เพราะว่าในวันถัดไปเนี่ยเราจะมีอีกข่าวหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับ Solar Max แล้วมันก็จะเป็นวัฏจักรอีกวัฏจักรหนึ่งที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ด้วยน่าสนใจมากๆติดตามชมนะครับ เรื่องเล่าอวกาศ